กลับมาอีกครั้งนะครับ หนึ่ง ปีมีเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้า ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่ กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน เจ็ดร้อย มิลลิลิตร สาม ขวดนะครับ เพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิก นำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับ บทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ถ้าผมพินิจพิจารณาดูนะครับ ย้อนดูไปในช่วง สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ นับตั้งแต่อดีตสหภาพโซเวียตนะครับ ล่มสลายลงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ นอกจากนั้นมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เนโต้ขยายมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มาทางตะวันออกนะครับ จากพื้นที่สีฟ้าเดิมนะครับ คือคือพื้นที่นะของเนโต้เดิมนะครับ ก่อนที่สหภาพโซเวียตจะล่มสลายลงมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆนะเพิ่มนะประเทศสมาชิกจากสีฟ้าอ่อนเป็นสีน้ำเงินนะครับ โดยรับนะบริวารเดิมนะครับของอดีตสหภาพโซเวียตนะครับ อย่างโปแลนด์นะครับ อย่างบัลแกเรียนะครับ อย่างโรเมเนียนะครับ หลายชาติเลยนะครับ ค่อยๆนะทยอยเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้แล้วก็นะพวกที่เป็นประเทศนะที่เป็นอดีตสหภาพโซเวียตนะครับ อย่างลิทัวเนียนะลัตเวียนะครับ เอสโตเนียอย่างเงี้ยนะครับ เข้าเป็นสมาชิกของเนโต้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับนะการแผ่ขยายของเนโต้เนี่ยนะครับ ก็ยังพยายามไปต่อนะครับ ทั้งที่นะรัสเซียขอร้องกันแล้วนะถึงเรื่องประเด็นของยูเครนนะครับนะว่าให้หยุดเถอะนะยูเครนเนี่ยนะพอทีนะจะได้เป็น buffer zone นะเป็นฉนวนนะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับทางด้านยุโรปนะครับในช่วงประมาณ สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูท่าทีแล้วเนี่ยนะเนโต้ก็ขยายมาเรื่อยๆนะครับรัสเซียจึงขีดเส้นแดงไว้ที่ยูเครนนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่ายูเครนเนี่ยนะครับจะ pro ทางด้านตะวันตกนะเปลี่ยน นะเปลี่ยนจากเดิมซึ่งเคย pro รัสเซียนะมา pro ทางตะวันตกนะครับก็ยิ่งสร้างความวิตกกังวลให้กับทางรัสเซียนะสุดท้ายในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะครับจึงเข้าไปควบคุมและผนวกเอาแหลมไครเมียมาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนะครับ ถ้าเราดูแบบนี้นะครับนะก็ดูเหมือนว่านะทางเนโต้ไม่น่าจะจบอยู่แค่ยูเครนนะที่ผมบอกเช่นนี้เป็นเพราะว่าการประชุมในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่ผมสังเกตเห็นนะครับก็คือการประชุมที่มาดริดนะของสเปนนะของเนโต้นะครับและก็การประชุมของปีนี้เนี่ย เนโต้นะครับได้ชวนเอานะประเทศที่ไม่ได้อยู่ในแถบๆนี้นะครับไม่ได้อยู่ในแถบๆไอ้มหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยนะครับ แต่ดันข้ามมหาสมุทรนะครับไปที่แปซิฟิกนะครับนั่นคือสี่ชาตินะที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยนะเข้ามาร่วมประชุมนะครับเป็นแขกรับเชิญนั่นก็คือนะญี่ปุ่นนะเกาหลีใต้นะครับออสเตรเลียนะครับแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ โดยเฉพาะในปีนี้นะครับจะเห็นนะมีความสัมพันธ์มากขึ้นโดยที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะตั้งศูนย์ประสานงานนะครับนะของเนโต้ในแถบแปซิฟิกนะครับส่วนเกาหลีใต้ก็มีการไปลงนามนะทำสัญญาอะไรบางอย่างนะครับกับทางด้านเนโต้นะครับที่กรุงวิลเนียสนะครับของลิทัวเนียนะครับ มาด้วยเหตุผลประการนี้นะครับผมเชื่อว่าเนโต้เนี่ยจะไม่จบแค่ยูเครนแน่นอนนะครับในการแผ่ขยายมาทางตะวันออก แต่วางแผนขยายตัวนะครับข้ามมหาสมุทรเลยนะครับมายังเอเชียแปซิฟิกด้วยนะครับ นะผมถึงบอกว่าชื่อเนี่ยน่าจะตั้งเป็น NATO เลยนะครับไม่ใช่เฉพาะ North Atlantic นะครับต้องเป็น North Atlantic and Pacific นะครับ Treaty Organization นะครับองค์กรองค์การนะป้องกันแอตแลนติกเหนือและแปซิฟิกนะครับอันนี้น่าสนใจนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับและความเป็นไปได้สูงทีเดียวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ